มีอยู่จริง หรือเปล่า มีให้เจอ บ้างไหม คนที่รักและคอยห่วงพร้อมจะเข้าใจมาเติมเต็มให้ฉัน มีอยู่จริง หรือเปล่า
จะไปไหนเหรอแม่ต้องไปซื้อกับข้าว
ลูกฉัน อยู่ที่ไหน
ก็อยู่กับแม่นี่แหละ แม่เลี้ยงมันมาจนโต มันโตเป็นสาวแล้ว
เรียนอะไร
ก็ กำลังจะเอ็นแล้วล่ะ มันจบม.6 ม.6
อยู่ที่ไหน
เอา ก็อยู่กับแม่นี่สิเอ็งถามยังไงวะ
แล้วผัวแม่ล่ะ
เขาก็อยู่ด้วยนั่นแหละ
ระวังไว้ด้วยแล้วกัน
สุจิต
นี่ อย่ามาเรียกฉันว่าสุดจิตนะ ฉันเปลี่ยนชื่อแล้วเปลี่ยนนานแล้วจำเอาไว้ว่าฉันอยากจะลืมอดีตทุกอย่างของที่นี่
แต่ว่าเอ็งก็ยังเป็นสุจิตของแม่นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ได้ยินไหมฟังสิว่าบอกว่าฉันบอกว่าไม่ใช่
ทำไมล่ะ
เพราะแม่ไม่มีฉันเป็นลูกอีกต่อไป ตั้งแต่วันที่ฉันเดินออกไปจากที่นี่ฉันไม่ได้เป็นลูกของแม่แล้ว แม่มีลูกคนใหม่ กับผู้ชายคนใหม่ที่เป็นพ่อของมันเป็นผัวใหม่ของแม่ ผัวใหม่ของแม่ เขาจะเอาฉันเป็นเมีย แล้วแม่ทำยังไง แม่ทำยังไง แม่ไม่ทำอะไรเลยแม่ไม่ทำอะไรเลยเพราะว่าอะไร เพราะว่าแม่กลัวว่าเขาจะไปจากแม่ แม่เลือกเขา แม่ไม่เลือกฉัน
พอแล้วนะพอแล้ว เอ็งไม่ต้องพูดอะไรอีกแล้ว แม่ผิดไปแล้วแม่ยอมรับผิด แต่แม่อยากจะบอกเอ็งไว้อย่างหนึ่งนะ แม่คิดถึงเอ็งอยู่ตลอดเวลา ทำไมเอ็งไม่มาหาแม่เลยเอ็งหายไปเหมือนเอ็งตาย
พูดให้ตาย ฉันก็ไม่เชื่อ ฉันรู้ ว่าแม่เกลียดฉัน แม่เกลียดพ่อ ที่พ่อแก่แล้วมาเอาแม่เป็นเมีย แม่เกลียดพ่อแม่ก็เลยเกลียดฉันด้วย
จิต เอ็งอยากเจอลูกไหม
ลูกของฉัน ดอกโศกใช่ไหม
ใช่ ก็มันโศกไหมล่ะ เกิดมาพ่อมันเป็นใครก็ไม่รู้ แม่มันมาเบ่งทิ้งไว้แล้วก็ทิ้งไปยังก็ลูกหมูลูกหมา แม่ก็เลยให้มันชื่อดอกโศก ก็เลี้ยงกันมาจนโตแหละนะแต่ว่ามันก็ดีมันเป็นเด็กดีกตัญญูรู้คุณนะ มันช่วยงานบ้านแม่ทุกอย่างเลย มันทำมาหากินตั้งแต่เด็กทั้งขายหนังสือพิมพ์ขายของสารพัดและอะไรที่มันได้เงินมาน่ะ มาเว้นก็ตอนที่ ตามันเอาไปเลี้ยงอ่ะ
ตามันเอาไปเลี้ยง ไม่ใช่ย่าเหรอ
ไม่ใช่ ตามัน ตาคนที่เป็นนายทหารน่ะ เขามาเอามันไปเลี้ยงตั้งแต่มันยังไม่10 ขวบจนกระทั่งมันโตเป็นสาว พอตายไปนะก็ไม่ทิ้งเอาไว้ให้สักแดงหนึ่ง มันก็เลยต้องกลับมาอยู่กับแม่น่ะ แต่ว่าตอนนี้มันเจอย่ามันแล้วนะ ย่ามันขอไปอยู่ด้วยสัก2-3 วันน่ะไม่ได้เอาไปทีเดียวหรอก ย่ามันรวยมากเลยนะจิตย่าเขาบอกว่า เขาจะยกสมบัติให้มันสมบัติเขามีตั้งเยอะตั้งแยะเนี่ยเขาบอกว่าเขา
แม่ มันมีคู่รักแล้วใช่ไหม
ใช่ ชื่อคุณอัศนัย ผู้ชายคนนี้ก็รวยเหมือนกันนะจิต เองไม่ต้องห่วงลูกเองหรอกลูกเองน่ะสบายแล้ว คุณอัศนัยนี่เขาเป็นผู้ชายที่ดีนะเขาบอกว่าถ้านางโศกมันเรียนจบแล้วอ่ะเขาว่าจะแต่งงานกับมัน
พอได้แล้ว เลิกพูดเนี่ยฉันไม่อยากฟัง
ก็ เองถาม
แม่ไปได้ละ อ่ะเอาเงินนี้ไปเดี๋ยวฉันจะมาหาใหม่
ขอบใจนะ เออ จิต แล้วเองอยากไปพบลูกไหม
ฉันรู้แล้วว่ามันอยู่ที่ไหน
แล้วเองจะมาหาแม่อีกไหม
ฮัลโหล ก็ฉันนี่ไงปริยากมลพูดอยู่ ก็ฉันปริยากมลพูดอยู่ไม่ได้ยินหรือไง
แต่คุณนายมีคู่รักแล้ว
อ้าว นี่หมายความว่ายังไงคุณนายคุณมีคู่รักแล้วเหรอ
ไม่ใช่ครับ คือผมรู้จักผู้หญิงคนนี้มานานมากแล้ว เขาชื่อปริยากมล
โอ๊ย แม่
นางจิต นี่ เองรู้จักดอกโศกใช่ไหม เอง เป็น จิต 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 จิตอย่าไปทำอะไรโศกมันนะลูกจิตสงสารลูกมัน จิต จิตอย่าทำอะไรดอกโศกนะ